สวัสดีครับเพื่อนๆครับ คนเกษตรครับผม เย็นนี้ก็มาเดินดูดอกของทุเรียนนะครับ ว่าจะมีดอกบานไหม ฝั่งนี้ดอกยังเล็กอยู่ เพิ่งเป็นมะเขือพวงใหญ่แล้วก็มะเขือพวงเล็ก เดี๋ยวดูฝั่งนี้นะครับ ใบตอนกลางคืนนะ นี่ดอก ก็มีบานแล้วนะครับ มีบานอยู่หลายดอก ตรงนั้นที่เป็นหางแย้แล้วก็ หางแย้แล้วก็มีนะครับ ก็เป็นหางแย้เนาะ เดี๋ยวไปดูทางนี้นะครับ ต้องเข้าฝั่งนี้ ก็ไม่ได้ปัดนะครับ ไม่ได้ปัดดอก ที่อยู่ด้านบน ก็จะปัดในส่วนที่ปัดถึงนะครับ ตรงที่ใช้บันไดได้เนาะ บันไดขึ้นไปปัดนี่ครับ ที่อยู่ด้านบนก็ ตรงนั้นก็ยังไม่บาน อีกไม่เกิน2 วันนะครับ มันก็มีดอกที่บาน ก็พยายามตัดออกนะครับ ตัด ดอกที่อยู่ตรงปลายยอดแล้วก็ ตรงกิ่งประธานนะครับ ดอกข้างบนจะเยอะมาก เขาจะนำอาหารขึ้นสู่ยอดก่อน ไปเลี้ยงดอกที่บนยอด ซะมากกว่านะครับ แล้วจะ ทยอย ลงมาด้านล่าง อาจจะสังเกตเห็นดอกที่อยู่ด้านบนเนี่ยมันจะโตนะครับ ดอกจะโตกว่า เนี่ย มันก็ไล่ลงมานะครับ ไล่ลงมา จนมาถึงด้านล่าง เนี่ยดอกด้านล่างเพิ่งเป็น มะเขือพวงใหญ่ กำลังจะขึ้นหัวกำไลนะครับ อันนี้ก็ อีกไม่กี่วันก็คงจะบาน ก็พยายามแต่งออกนะครับ แต่งออกอยู่ รู้สึกว่ามันจะเยอะเกินนะครับตรงนี้ ข้างล่าง เย็นนี้ก็เดินมาดูนะครับ เดินมาสำรวจดูดอก ที่เริ่มบานนะครับ ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ